วันนี้พ่อจะพามาช็อป
อยากสุดๆรู้เหรอว่าเด็กอ่อนเขาต้องใช้อะไรบ้าง
ได้ เดี๋ยวพ่อจะช็อปให้กระจายเลย เฮ้
เออพ่อรู้ป่ะเนี่ย
ยพ่อประสบการณ์สองคนมาแล้ว
อ่า
โอ้โห อันนี้มีคนมาจองคิวไว้หรือเปล่า มีคนมาตั้งกตะกร้าจองคิวไว้ป่ะ
ของพ่อ
ไม่ใช่ ของพ่อคนเดียว
ของพ่อคนเดียว
บ้าไปแล้วหางแถวอยู่นู่นเลย
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel อ่าวันนี้นะคะทุกคนอาจจะแปลกตาว่าเอ๊ะทำไมแม่โบนะคะแต่งตัวสวยนะคะโทนสีม่วงพาสเทลแบบนี้เลยแม่โบมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะคะทุกคนเมื่อวานนี้นะคะพ่อยังนะคะมาถามแม่โบว่าเนี่ยเอ็งก็ท้องแก่แล้วใช่ไหมเมื่อไหร่จะไปซื้อของให้ตัวเล็กมันพ่อสงสัยน่าจะเห่อหลานนะคะเห่อหลานคนที่สองด้วยเขาก็เลยอยากจะแบบว่ามีส่วนร่วมในการไปเลือกของให้หลาน วันนี้นะคะแม่โบก็เลยไม่รีรอเลยเพราะว่าตอนนี้นะท้องแม่โบก็ใหญ่แล้วเห็นไหมอีกประมาณสองเดือนนะคะเดือนกว่าๆเนี่ยแม่โบก็คลอดแล้ววันนี้นะคะแม่โบกับพ่อยัง ก็เลยจะไปซื้อของให้ตัวเล็กนะคะซื้อของให้มิยูแต่ตอนเนี้ยพ่อยิ้มมันยังไม่ตื่นเลยนะคะพ่อยิ้มมันยังไม่รู้ว่าแม่โบแต่งตัวเสร็จแล้วแล้วก็พ่อแต่งตัวเสร็จแล้วตอนนี้พ่อดูโยชิอยู่โอเคเดี๋ยวแม่โบต้องไปปลุกพ่อยิ้มก่อนทุกคน ไปกันเลยค่ะ ไป
พ่ออ่ะ
นั่นไง
โอ้โห
พ่อนั่งอยู่หน้าบ้าน
อ่ะ ไปสิพ่อ โอ้โห
ทำอะไรช้าๆที่หายเลย ไปกันต้องหลายที่ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยที่เดียวบอนนี่คิดที่เดียวจบ
อ้าว
ที่นี่ที่ไปซื้อให้โยชิไง
มีเหรอ
ที่นี่ครบทุกสิ่งอย่างเลย
พอนึกว่าต้องไปต้องไม่รู้ต้องกี่ที่สี่ห้าที่
ไม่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 เห็นบอกไปสำเพ็งใส่ต้องเดินทุกร้านเลย
จริง
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาอยู่ที่สำเพ็งสอง
อ๋อ เหรอ
ถนนราชพฤกษ์ตรงนี้จอดสบาย
จะไปรู้เหรอก็พออยู่สำเพ็งนึกก็เดินมันต้องไปดูเดินเดินดูทุกร้าน
อ๋อ
อย่างน้อยสุดก็ต้องสี่ห้าร้านอ่ะไปไปไป
ไม่ต้องไม่ต้องที่นี่ที่เดียวจบไปครับเจอกันที่บอนนี่คิดเลยไป
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
นะ
ใช่ใช่
เป็นไงพ่อ
อลังการอลังการยี่หายเลยที่จอดรถอะไรต่ออะไรแม่งสุดยอด
เหมือนเหมือนเหมือนที่พ่อคิดไหม
โอ้โหที่นู่นมันก็ถึงมันพ่อนึกก็ไปที่นู่นไง
คิด โอ้ย ถ้าถ้าสำเพ็งหนึ่งแล้วป่านนี้ต้องเช่าตุ๊กตุ๊กแล้ว
ที่นู่นไม่ไหว
อ๋อนี่นี่
โอ้โหถ้าเข้าเยาวราชรถโคตรติดเลยอ่ะ
บอนนี่คิดนี่เป็นลูกกระต่ายนี่พ่อนี่
เลอ
อยากได้อะไรเดี๋ยวเข้าไปเลือกเลยนะ
อลังการเลย เนี่ยนะ
แหมนานๆจะซื้อให้หลานทีต้องจัดเต็ม
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพ่อจัดเต็มเลยนะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะที่บอนนี่คิดตอนนี้เขามีไอ้นี่เลยเห็นปะบอนนี่คิดแฟร์สองพันยี่สิบตัว เริ่มตั้งแต่นะคะ วันที่สี่วันที่ห้าวันที่หก
เออ
ตอนนี้เนี่ยเราลงคลิปวันที่ห้าถูกไหม
ถูก
ใครดูคลิปนี้มาได้เลยนะคะ วันที่ห้าแล้วก็มีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งลดสูงสุดถึง
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่มาไม่ได้แล้วนะคะคุณแม่ที่กำลัง
ใช่แล้ว ไม่มาไม่ได้เจ็ดสิบไว้ เจ็ดสิบไว้
เอาเหรอ <laughs> ลดสูงสุดถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
ทุกคน
เออ แถมให้เขาสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเขาก็มาเก็บกับตัวหรอก
เอาเหรอ วันนี้พ่อจะพามาช็อป
อยากสุดๆรู้เหรอว่าเด็กอ่อนเขาต้องใช้อะไรบ้างอ่ะ
ได้ เดี๋ยวพ่อจะช็อปให้กระจายเลย เฮ้
เออพ่อรู้ป่ะเนี่ย
ยพ่อประสบการณ์สองคนมาแล้วเหรอ
อ่าที่เนี่ยพ่อเขาอะพวกเสื้อเพิ่งเสื้อผ้าเขามีโรงงานผลิต
เหรอ
อ่ามีโรงงานผลิตเอง
เอง ได้ราคาถูกแน่นอนและ
สุดยอดมาก
เออ
ที่สำคัญเลยยังมีพวกแบรนด์ชั้นนำ
อ่า เข้าร่วม
เข้ารวมด้วยที่เกี่ยวกับที่เกี่ยวกับอุปกรณ์เด็กไม่ว่าจะ
งานแฟร์นี้
อืม
เป็นพีเจนหรือว่ามันเยอะไม่รู้เรียกไม่ถูกแต่ว่าข้างในเนี่ยเขามาจัดบูธแบบรวบรวบรวมมาให้เลยดีกว่า
เหรอ ไม่รู้
อ่า
เออแต่พ่อแต่พ่อไม่เคยเจอไงอลังการนี้เพราะว่ามันระยะห่างมันทิ้งห่างมันตั้งแต่สามสิบปีแล้วอะ
โอ้ โอเค
ไปไปไปเดี๋ยวพ่อ
เข้างานกันเลยดีกว่า
ไปช็อปกันดีกว่าปะ
เดี๋ยวนะต้องบอกก่อนว่า
อ่ะฮะ
ตรงนี้แค่งานแฟร์นะ ของที่ขายจริงๆเยอะๆยังอยู่ข้างในอีกนะ
ใช่ ยังมีอีกพ่อข้างบน
เนี่ย
อ่ะฮะ
ข้างบนอีกเยอะเลย
อ่า
ได้แล้ว
แต่ตรงนี้เดี๋ยวเรามาช็อปตรงนี้ก่อนเดี๋ยวถ้า
โอเค
อ่า
เราพ่อไม่หนำใจปุ๊บเดี๋ยวขึ้นไปที่อาคารด้วย
แค่นี้แค่นี้พ่อก็ว่าจะถือไม่ไหวแล้วนะแล้วข้างในอีกเหรอฮะ
ถือไม่ไหวแล้ว ป่ะ
จัดไป
ไปเลือกเสื้อผ้ากัน
ไป
เออโอเค
ป่ะพ่อเลือกเลย
นี่ยังไม่พอนะลูกเดี๋ยวเอาอีกนะ
โอเค ยังไม่หมด
เพราะว่าเรามาแล้วโอ้โหสถานที่อลังการเราต้องซื้อให้เยอะๆ
โอ้โห
ซื้อให้คุ้มอ่ะ
คุ้มใครคุ้มพ่อเดี๋ยว
ข้างใน
พี่
คุ้มพ่อ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อเข้าไปข้างในพ่อจะอึ้ง
ไม่รู้ เหรอ
ไปเข้าไปดูข้าง ในกัน
ไป
Okay, let's
ดีกว่า
เข้าไปข้างในดีกว่าป่ะ
go.
เป็นไงพ่อ
เป็นไงล่ะ
ไม่รู้อ่ะวันนี้รถเองจะทุกหมดป่ะ
อืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอารถรั้วมาด้วยเลย
เออโทรสั่งโกหมูดีกว่า
เอารถรั้วมา
เออ
ข้างนอกพ่อคิดว่าเยอะแล้วใช่ไหม
ใช่
นี่ดูข้างใน
โอ้โห
เป็นไง
เยอะมาก
เหรอ เออแต่เยอะมากเลยหลากหลายมากเลย
ไม่ต้องงงไม่ต้องงง
ไม่ไม่ไม่ต้องไปแบบที่พ่อบอกเลยนะต้องไปแบบเป็น
เออแล้วก็ไม่ต้องไปนั่งเหงื่อแตกเหงื่อแตนด้วย
เนี่ยมีแอร์ด้วย
อ่าเย็นสบาย
เออ
อ้าวแล้วจะเอาอะไรอีกอยากได้อะไรอีก
เพราะว่าพ่อเกลียด เอาไปส
ที่นิอนอยากได้
ที่นอนเหรอ
พ่อซื้อ
ที่นอน วันที่นอนต้องอยู่ชั้นบนพ่อมีชั้นบนด้วยนะไปดูชั้นบนกัน
ป่ะ ยังมีชั้นบนอีกนะยังมีชั้นบนอีกนะบอกให้
ไปไป
โอ
นี่ไง
้
เป็นไงพ่อ
นี่ไงโบที่นอนเต็มเลย
นั่นน่ะสิ
มา
เดี๋ยวเลือกที่นอน
ไงล่ะ
มาเราเราเรามาช็อปกันเลย เลือกมาให้หลานมัน
อืม
มาแล้วเราต้องซื้อให้คุ้ม
อันนี้ก็น่ารักนะเป็นผืน
ใช่ เพราะว่าของเขาน่าซื้อเลย
นี่นี่พ่อรักอะ
เออเอาสีให้มันสั้นหน่อยสิ
เอาชมพูอีกเหรอ สงสารหลานนะพ่อ พ่อจะเอาสีชมพูอย่างเดียวเลยตัว
สี สี ฮะ
ฟ้าอะไรก็ยังดี
อ่าโอเคมา
พ่อจะให้เป็นแต๋วอย่างเดียวเลย
ไซส์นี้
อืม
นี่ครับโอ้โห
นี่คือไซส์เล็กแล้วนะ
น่ารักเชียร์ เป็นไงตัวถูกใจไหมหรือว่าจะเอาใหญ่กว่านี้ดีเรา
เอาใหญ่ดีกว่า
เพราะลูกเราตัวใหญ่นะเนี่ย
เออ
ค่ะถ้าเกิดตัวเนี้ยคือเต็มเต็มที่ถ้าเกิดน้องจะมั่มนอนได้แค่ประมาณสามเดือนแค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดไซส์กลางที่นอนได้ยันขวบก็นอนได้
อือฮึ อืม
เอาไซส์กลางดีกว่า
ไซส์กลาง โอเคไซส์กลางนี่ลูกชิ้นกี่ลูกอ่ะ
โอ้สี สีหลากหลายสีหลากหลาย
ฮะ ฮะ สองลูก
สรุปว่าเอาอันกลาง
เอาอันกลาง
ใช่ใช่ใช่
เขาให้ลูกชิ้นเยอะดี
อืม
ใช่เอาอันกลางสีเทา
โอ้โห
โอเค
น้องโยชิโอ้โหวันนี้ช็อปกระจายเลยลูก
ช็อปกระจาย
อืมไป
อ่ะเราได้
ช็อป
ข้างบนน่ะข้างบนน่ะ
ที่นอนแล้ว
ซื้ออีกซื้ออีก
ฮะ โอ้โห
เอาอีก
แหมยังจะดูตังค์ในเป๋าเหลือเกิน
เพราะว่าของของเออของเขาเยอะ
เออ
เออ
เราก็ต้องมาแล้วต้องซื้อให้คุ้มไงลูกเออ
ดีอ่ะพอยุแบบเอาเลย
ไม่เขายังไม่ได้พูดถึงตอนจ่ายเงิน
ยังยังยัง
ยัง
ครั้งที่แล้วมากับยิ้มยิ้มบอกไอ้นุ่นก็ไม่ต้องเอา
ไม่เอาไม่เอา
ลูกผมยังไม่มีไอ้นั่นก็ไม่ต้องเอาจำได้ปะ
อ่า
เอ
<laughs> จำได้
อ
ครั้งนี้พ่อบอก
จำได้
ก็เองไปชวนคนผิดไปชวน
เอาเลยเอาเลย
เออ
พ่อพ่อก็ซื้อหมดอ่ะ
เออ
โอ้โห
นี่มากับพ่อดีกว่า
ทำอะไรก็ได้กูไม่ได้ขอตังค์ใคร
ผ้าผ้าเช็ดตัวพ่อผ้าเช็ดตัว
เลยเอาสิเอาสิเอาไปเออใช่ใช่
ต้องเอาไปผืนหนึ่ง
เอาก็ซื้อเมื่อกี้ซื้อไปแล้วไง
เมื่อกี้ผ้าห่ม
เอามันใช้ด้วยกันไม่ได้เหรอ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
หลานผมต้องเอาแบบเออนี่
นี่ผ้าห่ม เห็นไหม
อืมจะไปเหมือนเราเองได้ไงตั้งแต่ผ้าเช็ดตัวยันผ้าห่มผ้าอะไรสารพัด
อันเดียวกันหมดเลย
อันเดียวหมด
เออ
ทั้งคลิปกูออกตอนจ่ายตังค์อย่างเดียวเนี่ยนะดีจริงๆเลยโอ้โหอันนี้มีคนมาจองคิวไว้หรือเปล่ามีคนมาตั้งกตะกร้าจองคิวหรือเปล่า
ของพ่อ
ไม่ใช่ ของพ่อคนเดียว
ของพ่อคนเดียว
บ้าไปแล้วหางแถวอยู่นู่นเลยนี่ให้พี่เขาแซงคิวไปหลายคนมากแล้วนะเพราะว่าของเรามันเยอะจัดตายตายตาย
นี่นะคะหนึ่งคันรถแล้วก็ยาวไปถึงนู่นเลยโอ้มีรถด้วยเอาคันนี้เหรอพ่อ
เท่านี้
ฮะ
เท่านี้โอ
ว่าจะพอไหม้เนี่ย
เก็บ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 ไป
มันเป็นแผนหยิบเงินขึ้นมาน้อยๆเออ
พ่อพกมาเป็นกระเป๋าเดี๋ยวพ่อจ่ายเองก็ได้
เออให้พ่อจ่ายดีมากงั้นพ่อจ่ายไปเลย นี่ใบเสร็จเรื่องหางว่าวเนี่ยฮะนี่ซื้อไปเปิดร้านใหม่ใช่ไหมเนี่ยฮะ
ใช่
ไปขายเปิดร้านใหม่เป็นบอนนี่คิดสาขาแปด อย่างกับบ้าไปเอาขึ้นรถก่อนเดี๋ยวมาคุยกันต่อดีกว่า แล้วตอนแรกบอกว่าเฮ้ยเงินมึงน้อยเดี๋ยวพ่อจ่ายเองเงินเต็มเป๋า
ฮะ
เท่านี้โอ
ว่าจะพอไหม้เนี่ย
เก็บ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 ไป
กูเห็นแบกของออกมาก่อนเลยเออ
Run.
มาแล้วมาปิดคลิปกันดีกว่าทุกคน
เป็นไงคะทุกคนวันนี้
ได้ปะได้ไหมได้ไหม
ได้สิ
ได้ไหมได้เสียตังค์ไหม
เพราะของเขาอลังการจริงๆอ่ะ
ของมันเยอะนะพ่อเนาะ
อะไรตาอะไรก็เยอะแยะไปหมด
โอ้โห
มันน่ารักไปหมดเลย
เออแล้วที่เดียวจบ
เป็นไงล่ะไม่เคยเจอเด็เป็นไงโอ้โห
โอ้ไม่เคยเพราะไม่เคยมาช็อปอย่างนี้หรอกเพราะยังนึกว่าต้องเดินโอ้โหเหงื่อแตกเหงื่อแตนหลายร้าน
ลุงนี้ให้ไปเดินดีกว่าถ้าเดินนะเขาไม่ซื้อเยอะงี้หรอก
ใช่
เออ
<laughs> ร้อน
เออ
เออ
นี่มันสบายไงโอ้โห
นี่มันสะดวกสบายไงใช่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 สะดวกสบาย
เอางี้
เอาไง
ฝากให้พี่ต้นกับพี่เดียเขาให้ด้วยแล้วกันสำหรับบอนนี่คิด
อ่า อือหือ
สาขาราชพฤกษ์ครับสำเพ็งสองราชพฤกษ์ใช่แล้วฝากไว้
สำเพ็งสอง สำหรับงาน
มีงานบอนนี่คิดแฟร์
บอนนี่คิดแฟร์สองพันยี่สิบ
อ่า ครับสามวัน
สามวันวันที่เท่าไหร่บ้าง
จากวันไหนถึงวันไหนมั่งนะ
สี่ห้าหก
สี่ห้าหก
ใช่
ธันวาคม
ตอนนี้ยังทันนะ
ตอนนี้ยังทันระหว่างที่ทุกคนกำลังดูคลิปอยู่ตอนนี้ก็คือวันเสาร์
ใช่
ดูคลิปจบมาได้เลย
มาได้เลยนะคะ
สำเพ็งสองนะครับมากันได้เลย
ลดราคาเยอะมากแล้วก็มาที่เดียวจบไม่ต้องไปที่ไหนแล้ว
จบ ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดเลย
แบรนด์ชั้นนำก็มาร่วมรายการ
ทุกแบรนด์
เสื้อเพิ่งเสื้อผ้า
เรียกว่าเตรียมตังมาอย่างเดียวแต่ว่า
ก็เองเดี๋ยวเองงวดหน้าเองต้องพาพ่อมาอีกเดี๋ยวพ่อจะเอาโยชิมาด้วย
ฮะ
อ๋อไม่แต่ไม่ใช่ลูกคนที่สามนะ
ช็อปช็อป เอ้ยไม่เขาไม่กระจายเลย
ไม่เอาแล้วนะ โอ้โหไม่เอาแล้วนะลูก
เพราะว่ายังไงแค่นี้มันไม่พอหรอกเดี๋ยวเราต้องมาช็อปกันอีกอ่ะ
สำหรับ อี พีนี้เราไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน
โอเค ใช่แล้ว
โอ้วันนี้ก็คือความเห่อหลานคนใหม่ของโกงนะ
ของของ
ไม่ได้
ครับ
ช็อก
อะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ BO YOSHI channel ด้วยครับ
มาลุ้นกันตอนมีอยู่เกิด
เจอกันใหม่ครับ อี พี หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฝากไว้เลยครับบอนนี่คิดครับนี่เลย